สวัสดีครับผมขุนพลนะครับ EP ที่ 28 แล้วนะครับสำหรับซีรีส์วาดง่ายใน AI นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการวาดใบปาล์มนะครับ โดยใช้ brush หรือว่าหัวแปรงนะครับในการสร้างนะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อน สามเหลี่ยมเนี่ยเราจะแทนเป็นตัวที่เป็นก้านของใบปาล์ม คลิกค้างที่เครื่องมือเรขาคณิตนะครับ แล้วก็ ไปเลือกตัวนี้ครับเป็น polygon คลิกไปบน artboard หนึ่งที่ นะครับ ตรงนี้ใส่เป็น 3 นะ radius ก็ เราใส่ไปก่อนนะครับ สัก 200 แล้วกัน กดโอเค ผมจะใส่เป็นสีดำนะครับ ใส่ที่ fill นะ สีดำ นะครับ stroke ไม่เอา นะครับจากนั้นผมจะดึง shape ให้มันเป็นแบบว่ายาวๆ ผอมๆนะครับ แล้วก็ใช้ bounding box นี่แหละนะครับ ยืดมัน แบบนี้ นะครับ ลากให้มัน บีบ shape ให้มันผอมๆนะครับ ผมก็กด alternate ค้างเอาไว้ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ แล้วก็บีบเข้าไป ประมาณนี้ ทีนี้สีนะครับ สีนี่ผมจะใส่เป็นสีเขียวเขียวเข้มๆกันแล้วกันนะครับ นะ ผมก็คลิกไป ที่ ตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บ ยังเข้มไม่พอผมก็ double click ที่ fill เลยนะครับ ผสมสีเองได้นะครับนี่ เอาเข้มประมาณนี้แล้วกันนะกดโอเค พอคุณได้ตัวก้านมาแล้วก็ ทิ้งมันไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เราจะไปสร้างตัวใบมันขึ้นมา ผมใช้ shape วงรีนะครับ ก็ไปคลิกที่เครื่องมือเรขาคณิตครับ คลิกค้าง เมื่อกี้มันค้างอยู่ที่ polygon เนาะคุณก็คลิกค้างไปปุ๊บ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ นะครับ ลากเป็นแบบนี้เลยนะครับ วงรีแนวตั้ง วงรีสักประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยบีบเข้ามาให้มันเป็นแบบบางๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำบางๆ ตั้งแต่แรกนะ เดี๋ยวมันจะยากสำหรับบางคน นะครับ เอาเป็นประมาณนี้แล้วก็คุณใช้ลูกศรขาวนะครับ นะลูกศรขาวหรือว่ากดตัว A ไปหนึ่งที นะครับ นะครับลากคลุม 2 จุดนี้ครับ มันจะมีจุด Anchor point ใช่ไหม บนกับล่างนะครับ ลากคลุมเลยแบบนี้ครับ ถ้ากับว่าเราเลือก 2 จุดนี้ นะครับ แล้วไปที่ตัวนี้ครับ Convert Select Anchor Point to Corner นะครับ คลิกเลยปุ๊บ มันจะเปลี่ยน จากมุมโค้งเมื่อกี้นะครับ กลายเป็นมุมแหลม นะทีนี้ให้คุณไปคลิกลูกศรดำนะครับ แล้วก็บีบ shape เข้ามาให้บางๆ ก็ใช้วิธีแบบเมื่อกี้เลยครับ กด Alternate ค้างเอาไว้นะ คลิกค้างที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ลากเข้าไป คุณจะได้2 shape ขึ้นมาเป็นแบบนี้ นะครับผม นะครับ ให้คุณลากเข้าไปที่ Brush Panel นะครับเฉพาะชิ้นนี้ เดี๋ยวคุณจะรู้เองนะครับว่าทำไมผมจึงให้เอาเข้าเฉพาะชิ้นนี้ อันนี้คุณก็เซตไว้ให้มันอยู่ตรงกลางไปก่อนก็ได้ครับ เอาชิ้นนี้นะลากเข้าไปเลยครับ มันจะมีกรอบเส้นสีน้ำเงินอยู่เห็นไหม นะครับแล้วคุณก็ปล่อย มันจะถามว่าสร้างเป็น brush หัวแปรงประเภทไหน นะครับคลิกที่ Art Brush กดโอเค นะครับ ใน option ของมันยังไม่ต้องไปปรับอะไรทั้งสิ้น นะครับแต่ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าหัวลูกศรทิ่มลงมาแบบนี้ให้ไปเปลี่ยนก่อนนะครับที่ direction ก็คือกดตรงนี้ไป นะครับแล้วกดโอเค ชิ้นนี้ผมจะเอาไว้นอก Artboard ก่อน ทีนี้ให้เราไปใช้เครื่องมือ Paint Brush นะครับ จะเป็นรูปแปรงอยู่ตรงนี้ shortcut คือตัว B นะครับกดตัว B ที่คีย์บอร์ดปุ๊บ แล้วคุณก็ไปเซตตรงนี้ให้เป็น stroke ของผมเป็น fill อยู่ นะครับก็กด Shift X ไป ให้เป็น stroke แบบนี้ แล้วเราก็ไปป้าย นะครับเราลากไปเลยแบบนี้ เห็นไหม ความบางของเส้นนะครับถ้ารู้สึกว่ามันบางไป นะครับให้เราไปแก้ไขโดยการ double click ที่ shape ที่เราทำเป็นหัวแปรงเลยนะครับ เนี่ย แล้วมาเพิ่มตรงนี้นะ นะครับ สังเกตที่ตรงนี้ครับมันจะหนาขึ้น เห็นไหม เอาเป็นประมาณหนึ่งนะครับนะผมแก้ให้เป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็กดโอเคไป กด apply to stroke นะครับปึ๊บ ก็ลากใหม่ เห็นไหม นี่ครับคุณลากแบบนี้สองฝั่งเลยนะครับ นะลากไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับแก้อีกนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเราจะปรับแต่งขนาดของ ใบนะครับเราต้องไปแก้ที่ ต้นแบบที่เราเอาไปทำหัวแปรงก็คือตัวนี้ใน brush panel นะครับครับลอง double click ดูก็ได้ครับ เนี่ย ให้ปรับตรงนี้นะครับ ใบมันจะบางลงเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะแก้ไขเป็นบางใบ นะครับ อันนี้ผม cancel ไปก่อน นะเราจะแก้ไขเป็นบางใบเนี่ย นะครับ ให้เราเลือกที่ใบที่ต้องการแก้ไขก่อน สมมติเป็น 2 ใบนี้ นะครับ ให้มาคลิกที่ตัวนี้แทนนะครับ Option of Selected Object นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เหมือนกันเห็นไหม นะครับ ปรับเสร็จก็โอเคไป นะครับเดี๋ยวผมจะมีการปรับ ตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการตกแต่งแก้ไขอีกเล็กน้อยนะครับ โอเค ทีนี้ก็กรุ๊ปเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ลากเข้า Brush Panel นะครับ เลือกเป็น Art Brush กดโอเค นะครับ หัวลูกศรผมให้มันเป็น ลากแบบขึ้นบนนะครับ นะครับ แล้วกดโอเคไปปุ๊บ ทีนี้เราก็ ไป Active เครื่องมือ Paint Brush นะครับ หรือว่ากดตัว B ก็ได้ครับปุ๊บ แล้วก็ทำงานกับ Stroke ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ครับ แล้วก็ที่ Brush Panel เนี่ยให้ Active ตัวนี้ไว้นะครับ เนี่ยแล้วก็วาดไป ปุ๊บเห็นไหม เวลาเราทำเป็นต้นแบบแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราลาก Paint Brush ไปปุ๊บ มันก็ จะงอเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเมาส์คุณจะลากไปเป็นแบบไหนก็ตามนะครับนี่ หรือเราจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำเป็นเฟรมก็ได้ครับ คือถ้าเราลากแบบ สั้นๆนะครับ มันอาจจะดูประหลาดประหลาดหน่อย มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าจะปรับทั้งหมดให้มันมีผลกับทุกชิ้นที่คุณวาดไปเนี่ยนะครับ ให้ดับเบิลคลิก ที่ต้นแบบนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นเฉพาะชิ้นนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยก็มาคลิกตรงนี้ Option of Selected Object นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ครับ นะครับ Proportional ปุ๊บเห็นไหม มันจะปรับให้มันดูสมส่วนกับขนาดเส้นผ่านที่คุณลาก ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว นะครับ นะเราพอได้ไอเดียเนาะนะครับ มันจะทำอะไรประมาณนี้ได้ง่ายๆเลย จัดการ Clipping Mask ไป เวลาทำงานเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะวาดไปเลยก็ได้ แล้วก็ไปใช้เครื่องมือดัดให้มันโค้งที่หลัง แบบนั้นก็ไม่ผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน แต่ว่าการใช้บรัชหรือว่าหัวแปรงเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของความเร็วเวลาเอาไปทำให้มันโค้งๆโค้งไปโค้งมา เราสามารถใช้เมาส์เนี่ยตวัดได้เลย ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ สงสัยตรงไหนก็สอบถามกันมาได้ในคอมเมนต์หรือว่าใน Facebook Fanpage ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด สวัสดีครับ